โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ศึกชี้ชะตาการแข่งขัน AFC Champions League Elite ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจัดหนักจัดเต็ม 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงใช้ต่างชาติ 100% ในการฟัดกับอัลอาลีศึกนี้สำคัญมาก เพราะว่ากลับมายังมีบอลถ้วยที่ต้องเจอกับ BG และตัดสินชะตาแชมป์ไทยลีกกับหนองบัวงานนี้มันในขณะที่ลีกรองก็โคตรเดือดชี้ชะตาขึ้นไทยลีกทีหนึ่งเหมือนกันชลบุรีจัดเต็มส่งชันนรงค์เดนแลควานแตฮีและวันเดอร์หลุยลงสนามคาดคว้า3แต้มพังอาจเป็นแชมป์แน่นอนทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่เกมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อนเลยนะครับซึ่งต้องบอกแล้วครับว่าก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยทางสโมสรอัลอาลีครับเขียนเสือให้วัวกลัวก่อนแล้วนะครับแถลงการนะครับเขาเนี่ยเป็นแชมป์นะครับทีมชุดใหญ่มารวมแล้ว51รายการหลังไปตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนานกว่า13เดือนแล้วครับอัลอาลียักษ์ใหญ่จากซาอุโปลีกสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการบอลแล้วครับด้วยการคว้าแชมป์ละไม่รู้แหละเยอะแยะขนาดไหนเขาบอกว่าไปหามาแล้วเนี่ย51รายการก่อนจะเจอกับบุรีรัมย์เรียกได้ว่าขู่กันตั้งแต่บอลยังไม่เริ่มแล้วครับแล้วพวกเขายังระบุอีกนะครับว่ารวบรวมสถิติเนี่ยใช้เวลานาน13เดือนเลยและก็ได้รับการรับรองและยืนยันกรองข้อมูลมาแล้วจากลีกฟุตบอลซาอุโอ้โหเขาบอกว่าเขากวาดแชมป์มาหมดแล้วคราวนี้แหละจะมาไล่ล่าคว้าแชมป์ AFC Champions League อ่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องกังวลเลยนะครับอุณหภูมินะครับในการแข่งขันเนี่ยเขาบอกว่าร้อนมากๆที่เจด้านะครับสภาพอากาศเนี่ยเขาบอกว่าถึง35องศาเลยนะแต่ว่าช่วงแข่งเขาบอกว่าจะลดลงมาเหลืออยู่ประมาณสัก30องศาเซลเซียสก็ยังร้อนอยู่ดีครับแต่มันยังเล่นได้ไงแต่ว่าถ้าแข่ง35ผมว่ามีหอบกันบ้างแล้วครับอ่ะ11 line up ผู้เล่นตัวจริงที่ใช้ใน AFC Champions League เลยของทางด้าน อาลีเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้นะครับคิดว่าเปลี่ยนแปลงไม่เกินนี้1คนหรือ2คนแค่นั้นนะครับผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้เคยเป็นโกอยู่กับเชลซีครับกองหลัง4คนนะครับ 4-3-3 นะครับก็มาเป็นอารีมัสราชีนะครับทีมชาติซาอุดิอาระเบียเพียงแค่คนเดียวแหละครับที่เหลือตัวต่างชาติทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเตโอแดมนะครับอดีตนักเตะ PSV Eindhoven นะครับเมรีดิมารัลนะครับอดีตนักเตะยูเวนตุสนะครับหรือว่าอีบานเยสนักเตะของโรม่าเกาโชซิเรียนะครับตรงกลางครับมีอดีตนักเตะเซลตาบิโกกาบี้เบก้านะครับและก็ทางด้านของฟรองเคสซิเย่นะครับ จาก AC มิลานหรือว่าบาร์เซโลนาและก็เป็นโรเบโตฟีมิโนครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลละครับส่วนแนวรุกครับได้ริยาสมาเรสนะครับจากแมนซิตี้และเลสเตอร์ครับประกบกับการเลโนอดีตนักเตะปอโต้นะครับแล้วก็อีวานโทนี่ครับนักเตะเบรนท์ฟอร์ดคือนี่มันดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษชัดๆเลยนะครับเทียบกันทุกขุมกำลังต่อขุมกำลังปอนต่อปอนเลยแล้วกันนะครับบุรีรัมย์คาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-5-2 แล้วครับเพราะว่าวันนี้ขาดตัวหลักนักเตะไทยถึง2คนก็คือธีรทรแล้วก็สุพนัทเหมือนตานั่นเองนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยต้องบอกว่าเกมนี้บุรีรัมย์ 100% ตัวต่างชาตินะครับเนี่ยครับนิวเอเทริตผู้รักษาประตูกองหลังนะครับคาดว่าจะใช้เคอร์ติสกูดเคนเนตดูเกาโกมิยองซอกนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยใช้เป็นดิออนคูเรเน่เรนเนอร์ริมเส้นนะครับแล้วก็ทางด้านของปีเตอร์ซูดโกรันคาวซิตนะครับรวมไปถึงลูคัสคริสปิมครับและก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นทางด้านของกีเม่บิสโซลี่และก็มาตินโบอาเกียครับคือเรียกได้ว่าสูสีกันเลยทีเดียวนะในเรื่องของนักเตะต่างชาตินะครับแต่คราวนี้แหละก็คงจะต้องมาวัดกันว่าเกรดของนักบอลบุรีรัมย์เนี่ยที่ว่าเป็นต่างชาติเกรด A ที่มันเล่นในไทยลีกเนี่ยมันจะเป็น A หรือว่ามันจะเป็น C หรือมันจะเป็น D ในการเจอกับนักเตะ World Class ระดับ S Class ต้องบอกว่า S Class นะของ อัล อาห์ลีครับและมูลค่าทีม 6,000 กว่าล้านเนี่ยดูซิว่าบุรีรัมย์จะสู้ได้หรือไม่นะครับมันคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะแล้วนะครับเดี๋ยวคืนนี้ 5 ทุ่มครึ่ง BG Sport ตัดสินรู้เรื่องโคตรเดือดโคตรมันแน่นอนนะครับอ่ะส่วนบุรีรัมย์กลับมาเนี่ยก็ยังมีโปรแกรมไทยลีกเจอกับหนองบัวนะครับซึ่งไม่น่ามีปัญหานะถ้าไม่กิ้งกือตกท่อจริงๆแล้วลีโวครับก็จับพลัดจับผลูมาเจอกับหนองบัวอีกนะครับโอ้โหนี่รายการที่2แล้วนะครับแล้วทางด้านของโชปี้เจอ BG แต่นัดแรกชนะมาไงแล้วช้าง FA ครับเจอกับ BG ดูสิครับมันจะเจอกับทีมเดิมทีมเดิมเรื่อยไปเลยนะฮะสำหรับบุรีรัมย์เพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามีความมันความเดือดของมันอยู่ในตัวนะครับขณะเดียวกันนอกเหนือจาก ACL แล้วฟุตบอลไทยก็ชี้ชะตาการขึ้นสู่ไทยลีก T1 เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าลีกรองของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเกณฑ์การตัดสินเนี่ยคือแชมป์ก็เลื่อนชั้นอัตโนมัติรองแชมป์ก็เลื่อนชั้นอัตโนมัติเหมือนกันแต่อันดับ3ถึง6เนี่ยเล่นเพลย์ออฟเย่าและเยือนนะครับแล้วว่าใครเนี่ยได้ขึ้นชั้นเป็นทีมสุดท้ายส่วนอันดับ 16-17 ตกชั้น สมุทรปราการซิตี้ถูกถอดจากโปรแกรมการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมที่มันจะต้องมี34นัดเนี่ยมันเหลือ32นะครับนะฮะมันเหลือ 12 ซึ่งจะแข่งขันกันช่วง 6 โมงผมบอกได้เลยว่าโคตรเดือดพรีวิวกันเล็กๆแล้วกันนะครับชลบุรีเนี่ยจะส่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะอดิศักดิ์ไกรสอนวานเดอร์หลุยควานแตฮีและเดแลเนี่ยลงสนามในนัดสุดท้ายในการบุกไปเยือนสุพรรณบุรี FC นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันก็คงจะไม่ง่ายอะนะ สุพรรณบุรี FC เขาก็มีดีพอสมควรแล้วกันนะ ก็ประมาทไม่ได้ฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราใช้คำนี้ดีกว่านะแต่ว่าสุพรรณบุรีเนี่ยทีมอันดับสุดท้ายอะนะแน่นอนว่าชลบุรีขอแค่แต้มเดียวอย่าประมาทก็พอนะครับจะการันตีการขึ้นชั้นเลื่อนชั้นในฐานะแชมป์ลีกรองทันทีแต่ถ้าหากว่าเกิดพลาดขึ้นมาโอ้โหผมไม่อยากจะคิดเลยว่าสีหน้าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นยังไงนะทีมอันดับเนี่ยจะ ตกลงไปอยู่กลุ่มเพลย์ออฟก็มีสิทธิ์เป็นไปได้พบแพร่กับอยุธยาถ้าเก็บ3แต้มได้อันนั้นน่ะงานเข้าของจริงนะเพื่อความอุ่นใจ3แต้มไปเลยจบๆนะครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะแล้วต้องบอกว่าโค้ชวังเนี่ยก็จะกลายเป็นโค้ชที่สามารถพาชลบุรีคว้าแชมป์และเลื่อนชั้นได้นะครับเขาบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าโค้ชวังบอกนะครับขอชื่นชมทุกคนในทีมแต่งานยังไม่จบนี่แหละเกมสุดท้ายมันต้องขึ้นให้ได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพอขึ้นมาแล้วโค้ชวังจะได้เป็นเฮดโค้ชต่อนะเอาพูดตามตรงเพราะเดี๋ยวนี้เราก็เห็นมาเยอะแล้วว่าเป็นแชมป์โค้ชก็ไม่ใช่คนเดิมนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทางชลบุรีจะคิดเห็นอย่างไรนะครับถ้าหากว่าได้คว้าแชมป์และขึ้นชั้นขึ้นไปจริงๆแต่คิดว่าก็น่าจะเป็นโค้ชวังแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องรอทางชลบุรีออกมาชี้แจงตรงนี้อีกทีขณะที่อยุธยานะครับตอนนี้ก็น่ากลัวนะครับแล้วก็แพร่แต่ทั้งสองทีมเนี่ยมีลูกได้เสียเนี่ยเท่ากันแต่ว่าประตูยิงเนี่ยมากกว่าเพราะฉะนั้นแพร่กับอยุธยาก็จะต้องมาตัดสินกันตรงนี้ที่57แต้มเท่ากันในกรณีที่แพร่ยูไนเต็ดชนะแล้วทางอยุธยายูไนเต็ดชนะต้องมาวัดกันที่ประตูได้เสียแต่กรณีที่2หากแพร่เสมอหรือแพ้แล้วทางอยุธยาชนะจะการันตีการเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัตินะครับก็ต้องมาดูกันทุกท่านคิดเห็นอย่างไรครับชลบุรีแพร่อยุธยาใครจะเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติหรือว่าจะมีสถานการณ์พลิกกับตลปัดเกมพลิกขึ้นมาในเกมนี้อ่ะมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับทุกท่านฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงสามารถติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ